ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ช่อง RIPPER SSR นะผมช่องนี้เป็นช่องของคนหล่อเท่นะผมใครหล่อเท่อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะ วันนี้นะผมมาสอนวิธีการเดินเกมของ5ตำแหน่งนะครับผมในคลิปเดียวเลย อันนี้ก็จะเป็นการสร้างจังหวะของแทงนะผมนี่คือหน้าที่ของแทงนะครับไปดูหน้าที่อย่างที่2กันเลยดีกว่านะเพื่อแบบคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะฮะโอเคหน้าที่อย่างที่2ของแทงนะผมคืออะไรหน้าที่ของแทงก็คือป่วนป่านะครับผมหรือว่าการแย่ง object การเวทนะครับผมจริงๆตำแหน่งไหนก็เวทได้นะแต่ว่า คือมันไม่เวทในเกมเนี้ยผมก็เลยต้องมาเวทนะผมโอเคหน้าที่ที่3ของแท้งนะผมหลังจากการเดินโง่ๆไปตายก็เดินเช็คพุ่มนะผมเพื่อที่จะทำให้ฝั่งเราเล่นง่ายขึ้นแล้วก็มีพื้นที่เล่นมากขึ้นนะครับ โอเคแต่ว่าจังหวะเนี้ยคือผมเช็คก็ถูกแหละแต่ว่าด้วยความที่เขามา4แล้วแบบตัวเขาเป็นตัวประเภทที่ ค่อนข้างเก่งตอนนี้เขาก็ได้เปรียบเราก็เลยต้องถอยก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู หน้าที่ต่อไปของแท้งกันเลยครับอันนี้หน้าที่จังหวะที่5คือการสร้างจังหวะและรอเวลาให้ป่ามา gank นะผมก็คือการรับตีนนะผมยืนรับตีนอยู่งั้นจนกว่าป่ามันจะมานะฮะถ้าภาษาบ้านๆโอเคก็จะประมาณนี้นะครับก็หน้าที่อย่างต่อไปนะครับผมเป็นการแทง object นะครับผมหรือว่าการ เดินไปดู object ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาหรือป่าเรานะแต่ว่าอันนี้ผมเดินมาเช็คมังกรก่อนนะผมคือตรงเนี้ยคือหลังจากการ fight อ่ะผมไล่ได้หมดแล้วเราก็เลยมาตีมังกรกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู การเดินเช็ค object หรือว่าการเดินเช็ค blue หรือว่ามอนของฝั่งตรงข้ามกันดีกว่านะเพื่อให้เห็นชัดๆนะฮะการที่เราเดินเช็ค blue หรือว่าการ ward blue เขาเนี่ยมันจะทำให้ทีมเขาเล่นยากค่อนข้างสูงนะผมก็เนี่ยคืออันนี้ผมเล่นโซโล่ตลอดนะครับผมทุกคลิปคือการเล่นโซโล่นะครับเพราะผมไม่มีตี้เนาะโอเค เนี่ยดูดิต่อให้ผมจะเรียกพวกแม่งมาเท่าไหร่แต่ว่าพวกมันก็ไม่มาสักทีนะดูผมเวทดูผมทำอะไรได้ขนาดนี้แต่ว่าเพื่อนไม่เอานะครับผมมันก็จะเสียเปล่านะครับผมอันนี้ก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะ แต่เนี้ยคือผมเกี่ยวว่าวถ้าผมเกี่ยวโดนว่าไปอย่างอันเนี้ยผมคอได้แล้วผมก็เลยแทงให้สุดๆแต่ว่าผมตายป้อมนะฮะตายโง่ไปหน่อยโอเคหลังจากการตายโง่ของเราเราก็จะมาเดินเปิดไฟนะครับผมเป็นการเปิดไฟนะจริงๆตัวไหนเปิดไฟก็ได้นะผมแต่ว่าพยายามให้แทงเปิดดีกว่ามันจะได้แบบเสีย skill กับแทงนะครับเห็นปะทีนี้เขาล้วงหลังผมได้เนี่ยผมก็ด้วยความที่ไม่มี skill ผมก็เลย flicker ไปแล้วก็กดคอไม่ติดแล้วก็กดคอมาดึงจังหวะได้หลายตัวนะผมทำให้การ fight มันง่ายขึ้นเยอะนะผมก็คือการสร้างจังหวะใน team fight หรือว่าการเปิด fight ก็จะเป็นผลดีต่อทีมเรานะครับแล้วก็เดินแทงป้อมโง่เพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ตายไปนะฮะจริงๆผมนึกว่าแบบเพนมันจะย้อนกลับมาผมก็เลยเดินแทงป้อมไปแล้วผมก็ตัวแตกนะฮะ โอเคอันนี้คือการตายแทนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งอื่นบ้างดีกว่าครับใช่ผมลืมเลยอีกอย่างหนึ่งของแทงนะผมคือการเดินเปิดป่าเดินเช็คพุ่มนะผมเพื่อที่จะทำให้เรารู้ตำแหน่งของฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้คือ นาคอสมันอยู่ข้างหลังแล้วแล้วผมตามมันไม่ทันนะผมก็เลยต้องปล่อยมันไปนะเห็นปะเราเดินขึ้นเลยครับผมเดินขึ้นให้ฝั่งนู้นเห็นศัตรูนะผมแล้วก็ถ่วงเวลาตัวแบบ mage เลยแท้งประมาณนี้ ดึงไว้สักตัวหนึ่งเราก็คุ้มแล้วนะผม team fight มันก็จะกลายเป็น4-5ประมาณนี้นะครับโอเค อันนี้เป็นการเล่นแทงที่ผมไม่ได้แตะมานานมากนะ จริงๆมันก็มีหลายแบบหลายหน้าที่ที่แทงควรจะทำนะครับ แต่ว่า ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตำแหน่งแทงเฮ้ยผมว่าผมห้าตำแหน่งไม่ไหวว่ะคลิปเดียวอ่ะมันน่าจะแบบ นานไปนะครับ เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่านะ ไปแค่คลิปละ2ตำแหน่งก็พอนะผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกตำแหน่งกันเลยดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าเป็นตำแหน่งอะไรนะก็เพราะว่าผมตัดต่อเสร็จปั๊บใช่ไหมผมอัด1คลิปปุ๊บผมก็ต้องไปเล่นใหม่เกมนึงเพื่อตัดต่อใหม่นะครับโอเค อยากให้มันเป็นแบบเป็น carry นะผมทำแท้งก็เดินคู่ carry น่าจะง่ายนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะฮะว่าเป็นตำแหน่งอะไรนะ ไม่ได้วะทุกคนคือพื้นที่โทรศัพท์ผมเต็มอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาคลิปละตำแหน่งแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวอะพื้นที่โทรศัพท์เต็มนะครับก็โอเค ตำแหน่งแท้งที่ผมจะเล่นตอนนี้ก็คือการฆ่านะผมการดักฆ่านะครับผมการดักฆ่าของแท้งนะผมก็คือการสร้างจังหวะแล้วก็ฆ่าร่วมกับเพื่อนนะเพราะว่าแท้งไม่มี damage พอที่จะฆ่าด้วยการ solo queue อยู่แล้วนะฮะมันก็เฉพาะบางตัว โอเค แล้วก็เดินขึ้นแบบเดินสูงๆเพื่อแบบให้รู้ตำแหน่งของฝั่งนู้นนะครับผมเพราะว่าเกมนำด้วยแล้วก็อะไรด้วยนะผมโอเคแล้วก็เดินดูตำแหน่งเพื่อนเอ้ยไม่ใช่จะดูตำแหน่งเพื่อนทำไมดูตำแหน่งศัตรูนะผมว่าศัตรูอยู่ตรงไหนให้เพื่อนเราเล่นง่ายขึ้นนะผมเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยแหละนะผมเดินแทงป้อมไปเจ็บฟรีเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ย อันนี้เราก็ดู เดินดูอ๋อแต่ว่าเนี่ยเขาจะล้วงเราก็สร้างจังหวะแล้วก็ฆ่าทิ้งเขานะฮะโอเคเราก็เดินดูเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าปล่อยให้เพื่อนเก็บ object กันนะครับผมเราจะแบบ กักศัตรูให้อยู่แต่ในฐานนะครับผมมันก็จะทำให้เพื่อนเราเก็บ object ได้ง่ายขึ้นนะผมแล้วพื้นที่เราก็จะแบบพื้นที่เล่นเราก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ ก็โดยสรุปแล้วนะผมแทงก็คือตำแหน่งที่เอาไว้รับตีนและส่วนใหญ่แล้วก็สร้างจังหวะ team fight เพื่อให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็เราต้องเดินเปิดพุ่มเพื่อที่จะทำให้เรามีพื้นที่เล่นมากขึ้นนะผมจะทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับผมเยอะนะครับเกี่ยวมาสินี่เนี่ยนะผมด้วยความที่เราเล่นโซโล่นะผมเราก็แบบต่อให้เราจะเล่นดีแค่ไหนแต่ว่าเพื่อนก็ไม่ได้ตามขนาดนั้นนะเพราะเราไม่ได้มาเป็นทีมนะเนี่ยเห็นปะเราเดินสูงๆไม่ต้องกลัวเจ็บเลยครับดูดิแบบกักศัตรูว่าให้อยู่กับเราแล้วก็ปล่อยเพื่อนทำอะไรอย่างอื่นนะครับผมแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะผมแทงต้องดูแลเพื่อนๆให้ดีๆนะผมโซนให้ดีๆนะครับถึงแม้ตัวเองจะต้องสร้างจังหวะและเปิดป่าแล้วเราก็ต้องโซนฝั่งเราไม่ให้เราโดนล้วงด้วยนะโอเคเกี่ยวไปฟุบคออย่างนี้นะผมคืออันนี้คือการสร้างจังหวะใน team fight แล้วก็แบบเราตายอ้าวไม่ตายวะ <laughs> รอดเฉยนะฮะโอเคสร้างจังหวะใน team fight แล้วทำให้เพื่อนเรา fight ให้ชนะนะครับผมประมาณนี้ จริงๆอ่ะแท้งมันเป็นตำแหน่งที่ปั่นประสาทมากนะเอาจริงมันเป็นตำแหน่งที่เก่งมากนะผมใครหลายๆคนได้แบบคนเล่นดีๆอ่ะผมอยากให้เอามาเข้าทีมมากรู้ป่ะ ฆ่าแม่ง ตีไปหนึ่งเอ้า ตายเฉยตายเพราะอะไรวะนะช่างมันแล้วกันนะครับ โอเค แล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ยจังหวะเนี้ยถ้าผมปล่อยให้ mage อยู่คนเดียว mage อาจจะโดนล้วงได้นะผมเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดต่อให้เราจะต้องสร้างจังหวะหรือทำอะไรเราต้องคุ้มกันเพื่อนด้วยนะฮะนี่แหละแทงนะครับ ผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมเพราะผมก็เล่นโซโล่มาแล้วก็ไม่มีใครสอนผมทั้งนั้นนะฮะนี่ก็คือแชร์จากประสบการณ์จริงนะครับ แชร์จากประสบการณ์จริงนะ โอเคผมเนี่ยเราก็เล่นสูงๆไปเราจะเจ็บแค่ไหน เราก็ด้วยความที่แบบมีหน้ามันฮิวเลือดได้ด้วยนะผมก็เลยยืนยาวๆได้นะประกอบกับแบบเกมนี้เป็นเกมนำด้วยนะ เคลียร์คลิปไปเห็นปะเลือดเต็มแล้วแป๊บๆเลือดเต็มแล้วนะเราก็แทงป้อมตั้งจังหวะให้เพื่อนนี้ก็ได้นะเห็นปะเนี่ยเพื่อนเราโดนล้วงเราก็ต้องรีบไปรับนะผมเนี่ย save เพื่อนดีๆนะโอ้โหถ้าไม่สไลด์นะมึงโดนกูเกี่ยวแน่ โอเคเราก็ยืนแทงยืนแทงกับแทงเพื่ออะไรยืนแทงกับแทง และไอ้นี่มันก็ยังจะห้าวนะ mage เรา <laughs> mage เราห้าวจังวะเพื่อนเนี่ยเห็นป่ะดูดิเพื่อนเราทำอย่างอื่นโคตรง่ายเก็บมังกรเพื่อนเราเก็บออฟจงออฟเจกในขณะที่เรายืนตีพวกแม่งแล้วพวกแม่งก็ตีเราไม่เข้านะผมเนี่ยตำแหน่งแทงนะผมมันก็จะปั่นๆอย่างนี้นะ นี่เห็นปะอันนี้คือผมเล่นอยู่คนเดียวนะผมแล้วก็ผมเล่นได้ไงเพราะว่าผมเป็นแทงนะครับ ให้เพื่อนมารับต่อนี่เห็นปะคอฆ่าได้ปะวะไม่เฮ้ยเกี่ยวโดนนั่นนะ แล้วเขาลำมาดูดิเห็นปะผมยืนได้ยาวๆเลยเว้ยแล้วก็โดนจับแทนนะผมเนี่ยแทงต้องรับ skill ของศัตรูให้เพื่อนด้วยนะครับทำให้แบบเพื่อนเราไม่โดน skill นะ แต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมต่อให้เราจะเล่น5ตำแหน่งนะครับก็พยายามอย่าโยนนะอันนี้คือแบบผมเดินแทงป้อมเพื่อให้แบบ ศัตรู ลนนะผมทำให้ทีมผมเล่นง่ายขึ้นนะอันนี้เกี่ยวว่าวตัดออกได้ไหมเนี่ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้เราก็ยืนแทงป้อมไปแล้วผมยืนแทงป้อมให้เพื่อนทำอะไรก็ได้แล้วเพนเข้าบ้านเขาทำไมแล้วก็ยืนตีบ้านเลยครับ เนี่ยพอแบบเขาจะล้วงเราเอ้ยทุยเขาจะล้วงเพื่อนเราเราก็แบบไปช่วยสร้างจังหวะนะครับผมแล้วก็ เล่นสูงๆเห็นไหมพอเล่นสูงๆปุ๊บเขาก็ไม่มีเวลามากันบ้านนะผมทำให้เขาตีบ้านจบได้นะฮะก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับตำแหน่งแทงนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์ subscribe แชร์คอมเมนต์แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ